ของขวัญ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูก็จะมา
พามาดูปลา
พาทุกคนมาดูปลาใหญ่ ปลาเยอะนะ
ปลาอะไรปลานิล ไม่นี่แม่
หนูร้อนแต่หนูเพิ่งไปก่อนนะ
เออเออเออ
จะปั่นจักรยานไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะ เราก็ใส่ชุดสวยเนาะมาถ่ายรูปกับต้นไม้
เอาเอาอย่าลงคลองเด้อ
ตัวนั่น อืม ตกหลายคัก ฮะ หมูป่า
นะคะหมู ป่าหมูป่า เป็นหมูป่า
ของขวัญแนะแนะนำอีวัวไหมล่ะ
โอ้ยแนะนำวัวค่ะ
อ่ะวัวชื่อว่าอะไร
อันนี้คือ หง หงแล้วก็ ไม่ ถุงเงินถุงทองนะคะตัวเล็กๆ
ไหนตัวเล็กๆไหน
ทอง ใช่ แล้วก็มีหมานะคะสองตัว
ตัวนั้นสองตัวเหรอชื่อว่าอะไร
อีกกระดำก็สอนทอง
เหรอ วัวใคร
ตัวใหญ่ๆ
ขายไหม
ไม่ขายค่ะ ซื้อมาจากคนเนาะ
ไม่ขาย ไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย
อ๋อทำไมถึงไม่ขายล่ะ
คนอื่นมีเยอะอยากมีเยอะจัง
<laughs> เสื้อจะเปื้อน เอาขวัญ
พี่เต้
แค่นี้ก่อนสิ
วะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ของขวัญ